ครับเดี๋ยวผมถามนโยบายท่านนะแล้วเดี๋ยวท่านชี้แจงนโยบายที่เตรียมมาตรงนี้
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
ครับครับ
ได้
ครับนะพร้อมนะพร้อมไฟนะกล้องไฟกล้องพร้อมนะ
พร้อม
ทีมงาน แล้วทำไม นี่จะถ่ายท่านซกมกอย่างนี้เนี่ยขอตูม
โอ้โหคุณว่าผมเนี่ย
ดูแลท่านหน่อย
ก็รีบ
โอ้ซัดซกมกเลยครับเพราะว่าผม
พอตูมคุณนี่รุนแรงนะ
ครับ
โอเคยัง
ครับเมื่อเช้าสามีรีบไปทำงานนิดนึงอย่างนี้นะครับ
สามีนี่ทำอะไรให้หรือเปล่า
ครับ
เออ
เอามา
โอเคแล้ว
เข้ารายการ
อืม
5 4 3 2
เดี๋ยวคุณนับเองเลยเหรอ ให้ทีมงานนับดีกว่าไหม
ครับ ทีมงาน
โอเคนะ
ทีมงาน
5 4 3 2
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นกับ NBU กับผมคมสันของเวียงจันทร์ณสุพรรณบุรีนะครับ ครับประเด็นที่เราจะเจาะกันในวันนี้คงจะไม่มีประเด็นไหนที่ว่าร้อนแรงไปกว่าประเด็นการเมืองในช่วงนี้ ครับการเมืองช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าที่เห็นจะร้อนแรงที่สุด ผู้ว่ากทม ในช่วงนี้ก็เรา รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับรายการของเราวันนี้เราอยู่กับผู้สมัคร หมายเลข 66 คุณชัยพัฒนาไทยรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลสวัสดีครับคุณชัยพัฒนาครับสวัสดีครับ
นี่ครับ นี่ครับ คุณเรียกชื่อผมผิดนะครับ
อ๋อไม่ใช่นะครับ
ผมชื่อชัย
ก็เขาเขียนมาอย่างนี้
ชัยนามสกุลพัฒนาไทยชดช่วงชัชวาล
อ๋อครับ ชัยพัฒนาไทย
ชัย
รุ่ง
พัฒนาไทยชดช่วงชัชวาล
นามสกุลท่านยังจำอยู่เลยนะครับ
เอาละ
นะครับชัยพัฒนาไทยรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล
เออเนี่ยตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
ครับ ครับ
อะไร
นะผมว่า ถึงว่านะเหมือนกังหันน้ำยังไงไม่รู้นะชื่อท่าน เป็นเอาเป็นว่าคุณชัยเรียกคุณชัยนะ
อืม ใช่ใช่
ครับเรียกคุณชัยครับ
อืม
ครับกับ เดี๋ยว เรื่องของ นโยบาย เดี๋ยวเห็น ผมท่านหน้าท่านนะยังเด็กอยู่ผมแม่ไปทำมา
อืม
นี่ลูกครึ่งหรือเปล่าครับ
นี่ไงนี่ไงเราดูตรงนี้ไงนักการเมืองปัจจุบันไหมแก่ๆทำแต่งตัวเนียบๆดูดีขรึมๆเห็นไหมคุณต้องคิดจากตรงนี้คุณจะเป็นผู้นำเขาคุณต้องคิดจากจุดเล็กๆนี่ก่อน
ครับ ครับ ครับ
ประชาชนในประเทศไทยวัยรุ่นเยอะใช่ไหมแต่ต้องทำตัวให้
ครับ
ลงไปเหมือนวัยรุ่น ผมก็ไปทำสีมาเห็นไหมหูผมก็ไปเจาะมาเห็นไหมหนน้าตาผมทำให้เหมือนเด็กทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะเราจะเจาะกลุ่มวัยรุ่นให้เขาให้วัยรุ่นหันมาสนใจการเมือง
ครับ ครับ ครับเจ
คุณเนี่ยคนที่เขาคิดที่จะเป็นผู้นำประเทศ เขาต้องคิดจากตรงนี้
าะไปที่กลุ่มวัยรุ่น
เจาะไปที่กลุ่มวัยรุ่น
โดย ผม
ผม
หู
หู
ท่านก็เจาะมา
เจาะมาเลย
โอ้ครับครับก็เห็นแววเริ่มเห็นแววนักการเมืองแล้วนะครับ
เอ นี่ มันต้อง
ครับ
นี้มัน
เอาเป็นเดี๋ยวจะไป เรื่องอื่นกันซะก่อนเดี๋ยวเป็นเรื่องนโยบายกันเลยดีกว่า ท่านมีนโยบายยังไงที่จะไปดึงใจคนกรุงให้มาสนใจ ท่าน ครับ
ก็แน่นอนนะคุณ นโยบายของผมเนี่ย รับรองว่าถ้าทุกคนได้ยินแล้วเนี่ยถูกใจชาวกทมแน่นอน
ครับถูกใจ
เนี่ยปัญหาทุกวันเนี่ยของกรุงเทพมหานครปัญหาอะไรคุณรู้ไหม
ปัญหาทุกวันนี้นะครับ ผมว่าคงไม่มีเรื่องไหนที่หนักไปกว่ารถติดนะใช่ไหม
นั่นไงเนี่ยไง
ครับ
นี่ไงตรงประเด็นเลยไงรถติดเนี่ยปัญหาใหญ่ที่สุดแล้ว
ครับท่านทำอะไรครับ
ทีมงานคุณทำอะไรอ่ะ เอ้นั่งเล่นไพ่อยู่โอ้ มันว่างจัด
รถติด
รถติด ปัญหารถติดเนี่ย
ช่วงนี้ รถติด
ปัญหาใหญ่ของกทมเลยเห็นไหม
ครับคือไปไหนมาไหนนะออกบ้าน เมื่อเช้าโอ้โห เราออกไปไหนรถแค่2-3ไป2-3 กิโลนี่นั่งรถเป็นชั่วโมง
เห็นไหมล่ะ
ครับ
นี่ไงปัญหามันอยู่ตรงนี้
โอ้ปัญหาท่านจะแก้ปัญหาตรงนี้
คุณคิดรู้ไหมรถติดเพราะอะไร
รถติดเพราะอะไรก็
รถมันติดเพราะไฟแดง
ผมนึกว่าสตาร์ทเครื่องนะสตาร์ทเครื่องรถไม่รถติด
ฮะ นี่คุณตลกกับผมเหรอ
เอาขอโทษ
คุณเห็นนโยบายผมเป็นเรื่องตลกแล้วคุณ
ผมก็ไม่นึกว่าท่านเห็นท่านหน้า
รถ เนี่ยไง
นึกว่าจะไม่
อย่างนี้ไง รถมันติดเพราะไฟแดง
อ๋อครับผมนึกว่าท่านเป็นคนตลกผมก็ตลกจะตลกด้วย อ่ะรถติดเพราะไฟแดงครับผมก็ใช่ครับรถติดเพราะไฟแดงรถที่ไหนติดเพราะไฟเขียวครับ
นั่นไงเห็นไหม ไฟแดงปุ๊บเอาจอดอีกจอดอีกเห็นไหม
ครับ
รถติดยาวเลยอยากจะเข้าคิวซื้อขนม
ครับ ครับ
เห็นไหมเนี่ยมันตรงนี้คุณ
อ๋อครับ
ไฟแดงมีปัญหาหลักเลยใช่ไหม
ครับปัญหาไฟแดง
ปัญหาใหญ่เลยตรงนี้ในปัญหาของมันเนี่ยถ้า ผมนโยบายของผมผมจะรื้อไฟแดงทุกสี่แยก
ถ้าท่านได้เป็นผู้ว่า
ถ้าผมได้เป็นผู้ว่านะ
ท่านจะรื้อไฟแดง
จะรื้อไฟแดงทุกสี่แยกเลย
เอาละครับครับรื้อไฟแดงเพื่อ
เพื่อคุณยังจะถามมาเพื่อล่ะถ้าไม่มีไฟแดงใช่ไหม
ครับ
รถแต่ละแยกแต่ละแยกวิ่งปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดไม่มีติดขัด
ครับ ครับ
เนี่ยคุณดูตรงนี้แหละ
ครับ หรือไฟแดง แล้วถ้ามันรถสองคันมาพร้อมกันท่านจะทำยังไงครับ
ถ้าสี่แยกมันมาพร้อมกันใช่ไหม
ครับมาพร้อมกัน
กันชนไฟ โผล่มาก่อนก็คนนั้นแหละไปก่อน
ส่วนใครโกงมาก่อนไปก่อนครับ
นี่ไงคุณ นอกจากมันจะช่วยปัญหารถติดแล้วเนี่ยมันยังทำให้คนไทยมีน้ำใจ
น้ำใจ
มีการเสียสละให้กันเห็นไหมเนี่ยมันคุณเนี่ยสมองคนผู้นำประเทศคุณมันต้องคิดอย่างนี้
การเสียสละครับ ครับ กับการแก้ปัญหารถติดโดยการ รื้อไฟแดง
หรือไฟแดงออกทุกสี่แยกเลย
หรือไฟแดงออกทุกแยก คงทำได้นะครับ
ได้เดี๋ยวได้เป็นผู้ว่านะ
ครับแล้วถ้านอกจากรื้อไฟแดง เรื่องอื่น
แน่นอนคุณ
ครับเรื่องอื่น
ปัญหาที่รองจากไฟแดงที่ทำให้รถติดนะ
ครับ ครับ
อีกปัญหาหนึ่งคือเกาะกลางถนนเนี่ยคุณ
ครับรถติด
เกาะกลางถนนเนี่ย
ครับ
มันใช้พื้นที่ใช่ไหม
ใช้พื้นที่ครับพอสมควร
เราลื้อออกไปเลยให้รถมันวิ่งได้สะดวก
เดี๋ยว นอกจากท่านจะรื้อไฟแดงท่านยังจะรื้อเกาะกลางถนน
ลื้อออกไปเลย
ครับ
เกาะกลางถนนทำให้รถวิ่งได้อีกสักเลนหนึ่งก็ยังดี
อ๋อครับ
มอเตอร์ไซค์วิ่งได้ 2-3 คันเห็นไหมตรงนี้แหละคุณจุดเล็กๆที่คุณต้องคิดน่ะ
ครับ นี่คือแผนที่ท่านวางไว้
ใช่แล้ว
คือการรื้อไฟแดง
หรือไฟแดง
กับรื้อเกาะกลางถนน
หรือเกาะกลางถนนออก
รื้อออกไปเลย
หรือออกเลย
ครับแล้วเขาจะให้รื้อเหรอครับ
นี่ไง คนเราความคิดไม่ตรงกันเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดมีเสียงค้านมาไม่ให้รื้อปุ๊บ
ไม่ให้รื้อ
ผมจะ คุณเห็นไหมเกาะกลางถนนปลูกอะไรปลูกดอกเฟื่องฟ้า
ดอกเฟื่องฟ้า
ต้นไม้พุ่มต้นไม้พุ่มอะไรเงี้ย
ไม้พุ่มครับ
ตัดเป็นรูปสัตว์ก๊อกก๊อกเก๊ก
ครับ
ทำเพื่ออะไร
อ๋อครับคือมันท่านจะบอกว่ามันไม่มีประโยชน์
คุณ มันไม่มีประโยชน์คุณกินอยู่คุณนั่งอยู่คุณมองไปแล้วติดมองไปปุ๊บอ้าวเห็นรูปต้นไม้พุ่มมันได้อะไรไม่ได้อะไร
ครับ ครับ
มันไม่อิ่มนะคุณ
ไม่อิ่ม
คุณกินได้ไหมต้นไม้พุ่มมันกินได้ไหม
อ๋อครับ
ดอกดาวเรืองกินได้ไหม
กินไม่ได้ เราเดินกินไม่ได้ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเป็นผมอ่ะผมจะถอนพวกนี้ออกให้หมด
ท่าน ครับถอนออกหรือออก
หรือออกให้หมด
ถอนต้นไม้ที่ว่าปลูกกลางถนนออก
ใช่
แล้วท่านจะ
ปลูกผลไม้แทน
ปลูกผลไม้บนเกาะกลางถนน
มะม่วง
มะม่วง
มังคุด
มังคุด
ลำไย
ครับ
ทุเรียน
ครับทุเรียน
นี่เห็นไหม
ครับท่านจะปลูกกลางถนน
ปลูกไปปุ๊บ ใช่ฝนตกแดดออกหน้าร้อนหน้าฝนตามฤดูกาลปุ๊บ
ครับ
3-4 ปี
ครับ
ได้กินผลแล้วคุณ
ก็คงจะอยู่ถึงครับ30 ปี
อยู่ถึงได้กินผลแล้วเห็นไหม
ครับ
ประชาชนชาวไทยขับรถไปขับรถมา
ครับ
ว่างๆเปิดประตูมาเด็ดผลไม้กิน
ครับ
เห็นไหมจะไปเยี่ยมเพื่อนจะไปหาญาติ
ครับต้องซื้อ
ไม่ต้องแวะตลาด
ครับเดี๋ยวนี้เราต้องซื้อของกินทั้งมะม่วงลำไยอะไรเอ่ยผลไม้อยากกินเราก็ต้องซื้อที่ตลาด
แต่นี่ไม่ต้องซื้อ
แต่ ในอนาคต
ในอนาคตถ้าผมได้เป็นผู้ว่า
ครับ
ไม่ต้องซื้อ
ครับ
คุณแค่เปิดประตูรถออกไปสอยมะม่วง
ครับ
สอยทุเรียนสอยเงาะ
ใส่มะม่วงใส่ทุเรียน
ไปฝากญาติไปฝากพี่ฝากน้องเนี่ยเห็นไหมมันจะช่วยให้คนไทยมีน้ำใจต่อกันอีกคุณ
ครับ ครับ นะครับก็นอกจาก จะ ทำให้ ต้นไม้จะทำให้ ร่มเย็นเกาะกลางถนนร่มเย็น
อืม อืม
ครับก็ได้เห็นแล้วนะครับนโยบายของท่านต่อจากนี้นะใครจะไปทำงานอย่าลืมพกกะปิน้ำปลาหวานนะ
อืม นั่นไง
ครับไป ก็ถ้ารถติดหรืออะไรยังไงหิวจอดข้างทางลงมาที่เกาะกลางถนน
อืม เห็นไหม
สอยมะม่วงกิน
ประหยัดตังค์
ครับ
คนไทยไม่ต้องใช้ตังค์เยอะอีกเห็นไหม
ครับ คิดได้ไง
เนี่ยมันเนี่ยเห็นไหมสมองของคนที่จะเป็นผู้นำไงคุณ
ครับ ครับ นี่แหละครับนักพัฒนา
เนี่ยนักพัฒนาของแท้ คุณต้องคิดจากจุดนี้ไปก่อน
ครับ ครับก็ ขอบคุณครับสำหรับนโยบายที่มาพูด
อืม
ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักเลือกเบอร์อะไร ก็หาเบอร์เลือกซะ
เบอร์66ครับ
ครับก็
อืม
ถ้ายังคิดจะเลือกอยู่หลังจากได้ฟังนโยบาย ผมว่า ไม่ประสงค์จะลงคะแนน หรือว่า ก็กาบัตรเสียทิ้งไปเลยมันจะมีประโยชน์กว่าที่จะ
เห็นไหมนโยบายผมออกจะดีขนาดนี้เห็นไหม
ครับท่านยังมีหน้ามาพูด
อืม
กล้าพูด
มันต้องเนี้ย
ครับ นโยบายของท่านนะ
ต้องคิดจากจุดเล็กๆเลย
จากจุดเล็กๆก็คือ หรือไฟแดงเอ่ย หรือเกาะกลางถนนเอ่ยถ้าไม่รื้อก็ยังจะปลูกผลไม้
เนี่ย
มะม่วง
ถ้ามีพื้นที่ว่างผมว่าจะเลี้ยงปลาด้วย
ท่านยังจะเอาอีกเหรอ
เลี้ยงปลา ก่อข้างบนขึ้นมาเป็นเล้าไก่เห็นไหม
เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาบนเกาะกลางถนน
ใช่
คิดได้อีกแล้ว
แล้วเงินจากภาษีประชาชนเนี่ย
ครับ
คุณเอามาซื้อแค่พันปลาลูกเจี๊ยบเล็กๆเนี่ยมาเลี้ยง
ครับ
เกาะกลางถนนกลับบ้านไปอ่ะไม่มีตังค์ แวะเกาะกลางถนนจับปลาจับไก่มาทำอาหารเย็นกิน
ครับ ครับ
ประชาชนเห็นไหมอยู่ได้สบายใจอิ่มท้อง เนี่ย
แล้วเราจะให้อาหารไก่ยังไง จะมีคนให้อาหารไก่
อาหาร มันจะมีรัฐบาล
โอ้
ให้
นี่ท่านต้องเตรียมคนไปให้อาหารไก่ที่เกาะกลางถนนของท่าน
ใช่อาหารไม่ต้องอะไรคุณ
ครับ
มะม่วงเน่า
โอ้ครับมะม่วง
มะม่วงเน่า
โอ้มะม่วงจากที่
ที่มันหล่นลงมา
โอ้ครับ
ให้มันโยนเข้าแล้ว
ให้ไก่
ไก่
กิน ไก่ขี้ลงไปในน้ำปลากิน
กินในน้ำ ปลากิน
ขี้ไก่ ครับแล้ว ปลาขี้
ปลาขี้
ไก่ก็ลงไปกินขี้ปลา
อย่าพลาดเลย ไก่จะไปกินขี้ปลาได้ไงเหรอ
อ๋อครับไก่ก็กินเงาะมะม่วงเน่า
นั่นแหละมันเห็นไหมประหยัดไหม save ตังค์ก็ได้เยอะแต่ผลประโยชน์มากมายมหาศาลเนี่ยคุณนี่คือสมองของนักคิดนักพัฒนา
ครับ อ๋อ เดี๋ยวท่านจะเจ็บมือเอานะครับ ครับก็ สำหรับวันนี้ ผม กับคุณชัยพัฒนา
ชัย
ชัยพัฒนา
พัฒนา
ไทย
ไทย
รุ่งโรจน์
รุ่งโรจน์ชดช่วง
ชัชวาล
ชัชวาล
ผมจะสอนนามสกุลท่านนะ ครับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอให้แฟนรายการทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน ครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
อ่ะไปนะ
คัดคัดคัด
มาไปเอาใครมาอัดรายการเนี่ยกูเนี่ย เฮ้ย ใครมีไฟ เดี๋ยวนี่จะไปไหน
เลิก
เดี๋ยวเก็บของก่อนสิ
เอาเร็ว
เออ หวังว่าโอกาสหน้าคงไม่ได้เห็นมันอีกนะ ท่านจะมาอีกแล้ว